โอ้ด่านเฮียเนี่ย
พี่
โอ้ย
โทรศัพท์พี่ขาย 2,500ใช่ไหม
อันนี้
มันจะซื้อตอนนี้เลย
ทำไม ฮะ
ยืมเยอะไปให้เงินเลย
ฮะ
จะให้มึงจะให้เงินพี่มุ้ง แล้วมึงจะเอาอะไรเล่น
แกอะไร
มึงจ่ายเงินไว้ก่อน
แกเงินไม่หมด
ใช่ก็
เฮีย
ไอ้ โอ้โหเวโนโจ๊กเกอร์ก็ได้วะ
เมื่อไหร่ที่พี่มุ้งชอบก็ให้เงินเลย
วางเพลิง
ใจร้ายกัน
นั่นแหละ
ส่วนฉัน
เน็ตช้าว่ะ
ขลาด
กูจะเอา
มึงจะจ่าย เลย
ดีดี
ถ้าพี่มุ้งลืมอ่ะ
แล้วกูใช้อะไร
เออ
เราให้พี่ซื้อเครื่องใหม่ก่อนก็ได้ไม่ให้เรา
นี่
มีตัวอะไรบ้างนะ ไอ้เหี้ยนายอำเภอด้วย ไปพูดวางเพลิงพูดวางเพลิง
วาง
ชมพูมันจะปาดกูปะเนี่ย
อ้าวศพ
เอ้ยอยากจะฆ่ากูไอ้เหี้ยมันจะฆ่ากูเว้ย
ศพ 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 มีศพ ศพ เนี่ยศพอยู่แถวเนี้ย
รายงานเลย
เนี่ยอยู่แถวเนี้ย
เอาเฮ้ย ไอ้ชมพูมุดท่อได้เอ้า
อ้าว
ไอ้ควายมันระเบิดท่อ เออ
ศพ
ฝากลูกเมียข้าด้วย <laughs> เหี้ยโดนระเบิดท่อไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าว เฮ้ยสีอะไรสีอะไรสีอะไร
สีอะไร
หมดเลยหมดเลยหมดเลยเออ สีอะไรวะ
ไอ้สีชมพูไม่ใช่หรอก
โอ้ไม่เปล่าขอโทษด้วย ที่รู้
แต่เราตัวกลางนะจ๊ะ
นี่มีลูกเรือไหมวะ มีเราบินนะ มีจ้ารู้เลยนะ
ฝาเอาฝามินนั่นแหละ
ไม่ใช่
แม่ก็บอกมึงบอกเลยชมพูชมพู มีสีไหนบ้างที่มึงวางเพลิงไปแล้วอะ
ชมพูตัวเดียว
เพื่อนยา
เอา
มึงจะวางได้ตัวเดียวอีก
น่าน่าน่าไม่
เอาฝาเมนออกไปก่อนตัวนึงเลยค่อยเอาชมพูออก
เอา ผมไม่ได้เป็นนะ อย่าผมไม่ได้เป็น
แต่กูเห็นมึงฆ่าสีแดง
คือที่มาโลกกันไม่ได้ไม่ได้จริงๆผมไม่ได้ปาดหรอก
กูไม่รู้ว่ากูเห็นมึงฆ่าสีแดง กูไม่ผิด เฮ้ยเดี๋ยวกูจะลองพูด เฮ้ยเดี๋ยวคน
ผมไม่รู้นะเมื่อกี้ว่านายอำเภอแฟนที่
ไม่รู้ย่อมไม่ผิด
เออ
มันวิ่งมันโผล่มาแล้วเขาตายเองอ่ะ ผมไม่รู้นะ แล้วทำไมตายทั้งสี่คนล่ะ
พูดมากว่ะเฮ้ย ขอมินไป
เขาเป็นไป
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
มึงปาดเพื่อนกูนะ
มึงปากเพื่อนกูนะ
กูพูดมั่ว
พี่ขนาดไม่รู้แล้วเนี่ยขนาดไม่รู้ปาดหมอกด้วยนะเนี่ย โอ้ ขนาดไม่รู้ปาดหมอกเนี่ย เอาไปเลยไปเลยหนึ่งเลย โอ้ปาดหมอกเฉยเลยแม่เอ้ย
มึงไม่เอาสองนะมันเด็กพูดมาก
ว่าพี่จะได้หมอไอ้สัสโอ้
มึงเอาสีฟ้าเมนปุ๊บแล้วก็
มึงอย่าบีบคอกูไปไหนก็พอ
ไม่ไหวปะ เอาไปเลย
ไปบดสีชมพูต่อ
เวลาพวกกูได้โทรศัพท์มาใหม่ๆใช่ไหมพวกกูชอบทำอย่างนี้ให้มันโง่
เอาหนึ่งก้อนเอาหนึ่งก้อน
ไม่รู้จะได้กดไหนบ้างกว่าจะได้เล่นก็ไม่รู้
หัวหักพี่
ไม่พวกกูชอบงอดูเครื่องพวกมึงดิแกก็งอดิ
ไม่ได้อัดใจก็ได้ ไม่ไหว
มันเล่นง่าย
คนได้
เอาลองไปมาแค่หมดเลย
มันแค่งง
งอนิดหนึ่งดีกว่า
นะ ไปแล้วก่อนเลย
แล้วกูจะพับได้แล้วล่ะ
เอ๊ะไอ้ดูดิ
อยู่ตีแม่มึงไง
ดีไม่ได้มึงอะ
โอ้ยทำไมเอาเพื่อนเราออกนะไม่มีตัวเอง
ไตแม่มึง
เฮ้ยไปวางเพลิงให้สำเร็จนะเฮ้ย ได้ยัง
เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ เอาทำไป วางแล้วหนึ่ง นั่นกูว่าแล้วแพ้ เอ้าทำไมชาร์จอ๋อชาร์จไม่ได้
ดี โอ้โห
เออ
ไอ้มิ้นนี่นะมึงเยอะนะมึงจะไปทำอะไรเหรอ
ไอ้พุทธเอาไอ้สีนี้เลยพุทธ
แม่งเอ้ยกูไม่ได้วะ
เอ้ยมี
พุทรา
สีเหลือสีไหนบ้างวะ
มีแค่พุทรา
กูมาแล้ว
พุทรา
เออก็เอามันออกดิ
เออเดี๋ยวพูดหน่อยไอ้มิ้นเอาไอ้พุทรามันฆ่าแน่นอนเลย
จะไปหมดไป ตัวผมอะเป็นคนโยนระเบิดลงแล้วคนขาวก็ตาย ขาวก็เป็นนะ
คือผมอะว่านะบทที่ทับทิมแดงนะเพราะว่าเขาให้เองบวกเองนะคือ พอดีมันล็อกผมเขาตายเองได้ไงวะ
โอ้ยตอนนี้เราก็ได้ติดเลย มิ้นเอาไอ้พุทราแดงออกไปกูจะได้ชนะ
พี่เดชเอามาล็อกจริงๆเขาก็ตายเองเอาสีทับทิมแดงไป
อย่าแดกเยอะนะเฮ้ยกูจะไว้กินวันพรุ่งนี้ด้วยทำงาน
ไอ้พุทธมึงบอกว่าเพื่อนเราเป็นวิศวะ
ยัง เพื่อนเราเป็นวิศวะ เฮ้ย
มึงเชื่อแต่มึงจะโคตรโง่เลยกูบอกเลยแต่
อ้าว
เอาพุทราแดงพุทราแดงพุทราแดง
เฮีย ไปวางเพลิงหมดเลย
เหี้ยอะไรวะ
ผมกูก็กากด้วยเนี่ย
กูชนะ
เหี้ยมึง
แต่ชนะได้เปล่าแค่นั้นจะชนะได้เปล่าแค่นั้นแหละ
ชนะได้ดิ
ต้องวางเพลิงให้สำเร็จอ่ะ
ทำอะไร ทำอะไรกัน ก็แค่นี้
ตามไปติดตามไปติดติด
ค่ะ
กูไม่มีประโยชน์เลยกูไม่ได้ทำหาอะไรเลย
เนี่ยมันไส้จริง
การ
แบบ
การแสดงดอกไม้ไฟที่ฉันชอบที่สุด
โคตรโง่
โง่เลย